อ่ารีวิวเรือประมงนะฮะของธนสารหนึ่งนะฮะสำหรับวันนี้ครับเป็นเรือประมงอ่าสเกลของเขาคือประมาณความยาวหนึ่งเมตรนะฮะตัวนี้ก็งานจากพาร์ทวูดผสมกับไม้นะครับพาร์ทวูดผสมกับไม้ ก็จะมีมอเตอร์นะฮะมอเตอร์ลูกใหญ่นะฮะ receiver นะฮะตัวปั๊มดูดน้ำนะครับแบตเตอรี่สามเซลล์นะฮะสำหรับตัวนี้ ปิดฝานะครับ นี่ แล้วก็มีรีโมทให้มีอะไรให้นะครับตัวนี้ อ่าตัวหัวเก๋งเนี่ยสามารถเปิดได้ นะครับตัวหางเสือของเขาจะอยู่นี่ นะครับหางเสืออยู่นี่นะฮะตัวเก๋งเนี่ยก็มีไฟนะฮะสามารถเปิดไฟได้นะครับเปิดตรงนี้นะครับไฟ นี่ก็ใบพัดของเขาแล้วก็หางเสือสแตนเลสนะครับข้างหลังก็มีไทยแลนด์เดี๋ยวเรามาลองลงน้ำกันดูนะครับ โอ้ไม่ต้องซิ่งเยอะไม่ต้องซิ่งเยอะ เรือไม่ได้ถ่วงนะครับถ้าอยากให้วิ่งนิ่งกว่านี้ต้องถ่วงนิดนึง ถ่วงประมาณสัก สี่ห้ากิโลครับใส่ถ่านก็ได้หรือว่าใส่อ่าแบตเตอรี่ของตัวรถก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มน้ำหนักของเขาหน่อย ยิ่งเรือหนักนะครับเรือก็จะวิ่งได้สวย อ่ะเดี๋ยวมาทางนี้ครับ นี่นะก็เล่นเพลินๆลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ มันช้าเร็วตามมือได้อยู่แล้วนะฮะสำหรับเรือเนี่ย สร้างคลื่นของตัวเองนะฮะแนะนำเล่นน้ำนิ่งๆนะฮะ เกียร์ถอยหลังมีนะครับ นี่ประมาณนี้ ขับช้าๆขับแบบขับไปนิ่งๆหน่อยครับ นิ่งๆหน่อยเออนิ่งๆช้าๆดูการลอยลำนะฮะสวยดี นะครับเหมือนเรือจริงมากนะฮะ หัวก็จะลอยนะถ้าเราถ่วงน้ำหนักนะครับแบบหัวจมๆแบบเหมือนที่กลับมาจากอ่าได้ปลาเนี่ยจะดู สวยมากนะฮะได้วิ่งนิ่งกว่านี้ เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับสามารถที่จะเล่นได้ ตรงที่ผม test แต่มันที่มันแคบนะฮะก็ต้องให้ช่างนาวาเขา อ่า เลี้ยวแล้วก็ทรงตัวของเขานะครับ ถ้าเล่นในตามบ่อตามอะไรเนี่ยเป็นบึงเนี่ยครับน่าเล่นมากนะฮะ ระยะ control รีโมทก็จะอยู่ประมาณเกือบสองร้อยเมตรเลยนะครับ นะที่โล่งสองร้อยเมตรนี่ ไฟเปิดได้นะครับที่เก๋งเนี่ยเนี่ยกลับมาแล้ว นะกว่าเขาจะตั้งลำได้นะฮะที่มันแค่ อ่าเปิดไฟก่อนถอยถอยถอยมานี่ก่อนถอยมานี่ก่อนเปิดไฟก่อน อ่าตรงนี้ก็จะมีตัวตัวน้ำนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูว่ามันน้ำเข้าหรือเปล่านะฮะ เปิดไฟตรงนี้นะครับมีไฟ สว่างนิดนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดูว่าน้ำเข้าไหมนะ ตรงนี้น้ำไม่มีนะ ครับยังไม่มีน้ำเข้า อ่าโอเค อ่ะ ไปได้เลย ว่าอย่าซิ่งเกินสิไม่ใช่เรือซิ่งนะ อ่ากลับมาทางนี้ เอาไว้วิ่งแบบสวยๆหน่อยวิ่งสวยๆ อ่าระวังระวัง อ่าวิ่งช้าๆช้าๆอ่าช้าๆสวยๆมา อ่าประมาณนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูสุดท้ายกันนะฮะว่าน้ำจะเข้าหรือเปล่าตอนนี้เดี๋ยวก็ให้ช่างนาวาเขาเทสสักแป๊บหนึ่งนะครับ